สวัสดีค่ะ วันนี้มะลิกับครอบครัวมาช่วยกันเตรียมพื้นที่หนึ่งไร่ปลูกต้นไม้ป่าค่ะต้นไม้ที่มะลิจะปลูกก็จะเป็นพวกตระกูลวงยางและวงก่อ
ค่ะ
ซึ่งเราตั้งใจจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการลงเชื้อเห็ดละโงกมะลิเก็บข้อมูลมาพอสมควรค่ะ
มะ
จึงรู้มาว่าเชื้อเห็ดระโงกเป็นเชื้อราไมคอไรซาซึ่งชอบเกิดกับต้นไม้ตระกูลวงยางและวง จึงทำให้มะลิตัดสินใจเลือกที่จะปลูกต้นไม้ประเภทนี้ค่ะ
ก่อ
อากาศวันนี้บอกเลยว่าร้อนจัดแดดแรงทั้งวัน แต่ทุกคนก็ช่วยกันอย่างขมักเขม้นแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนเลยค่ะ
เม่น
สามีของมะลิรับหน้าที่ขุดหลุมจ้า ส่วนมะลิก็ตามด้วยใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ลดลาดด้วย อี เอ็มจากนั้นมะลิก็กลบปากหลุมไว้ค่ะ
จาก
ต้องรอให้ปุ๋ยค่อยๆย่อยสลายก่อน ใช้งานได้จริงก็น่าจะประมาณสองเดือนค่ะ ในส่วนของต้นกล้าที่มะลิจะปลูกนะคะ
ค่ะ
มะลิก็เตรียมไว้ครบหมดแล้วค่ะต้นไม้ทุกต้นที่มะลิเตรียมไว้ก็คือมะลิลงเชื้อเห็ดละโงกฝากไว้กับรากต้นไม้ไว้ทุกต้นเรียบร้อยแล้วรอเวลาเหมาะๆก็จะนำไปปลูกตามหลุมที่เตรียมไว้นี่แหละค่ะงานวันนี้ไม่ได้มีแค่พ่อแม่ลูกนะคะน้าหนุนก็มาช่วยหยิบจับเล็กๆน้อยๆคอยส่งของยกของให้ส่วนน้องพีคก็เล่นอยู่ใต้ร่มไม้ตามประสาเด็กค่ะ
ค่ะ รอ ค่ะ ส่วน
บางจังหวะก็เดินมาช่วยแม่เล็กๆน้อยๆช่วยหยิบจับหยิบของให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานพูดคุยกันจุ๊บจิ๊บน่ารักเติมพลังใจให้กันตลอดทั้งวันไปเรื่อยๆค่ะ
บ ทำ
ไม่เร่งรีบเหนื่อยก็พัก แดดร้อนก็ชวนกันเข้าร่มกินน้ำพูดคุยกัน พอหายเหนื่อยแล้วก็ชวนกันออกไปทำงานช่วยกันทำไปเรื่อยๆ
ต่อ
จนถึงเย็นกว่าจะเสร็จก็ราวสี่โมงเย็นตอนเก็บของจะกลับบ้านถึงรู้ว่าตัวเองเหนื่อยเหนื่อยมากหมดแรงกันทุกคน
ค่ะ
เหนื่อยจนนั่งร้องไห้ค่ะ สามีเห็นหัวเราะเฉยจะบ้า แต่ถึงจะเหนื่อยมะลิก็มีความสุขนะคะ เพราะมะลิรู้ว่ามะลิกำลังสร้างบางอย่างที่มีความหมายมากๆ ก็คือป่าเห็ดของครอบครัวที่ในอนาคตจะมีเห็ดให้กิน มีร่มเงา มีธรรมชาติรายล้อม และมีความสุขที่ค่อยๆเติบโตไปพร้อมกับมะลิ มะลิไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่มะลิกับครอบครัวทำจะประสบผลสำเร็จไหม จะสำเร็จเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่รู้และไม่แน่ใจว่ามะลิจะมีป่าเห็ดเป็นของตัวเองไหม แต่ที่แน่ๆ คือมะลิมีความสุข และในอนาคตมะลิก็จะมีต้นไม้ ซึ่งต้นไม้ที่มะลิปลูกสามารถนำมาสร้างบ้านได้ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือมะลิได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ เนื่องจากว่าพื้นที่บ้านยังไม่ได้ใช้สอยทำประโยชน์อะไร
เป็น
เอาต้นไม้มาปลูกอย่างน้อยในอนาคตเราก็จะมีไม้ไว้ใช้สอยค่ะ ต่อให้วันนี้ได้งานเพียงเท่านี้ แต่ใจได้มากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ได้ความอบอุ่นเหนื่อย แต่เต็มไปด้วยความหวังที่สำคัญได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่เล็กๆที่มีอยู่
และ
สร้างให้มันเป็นพื้นที่ที่มีชีวิต มีต้นไม้ไว้ใช้สอยในวันข้างหน้า และมีความสุขทุกครั้งที่ได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง มะลิอยากจะบอกเพื่อนๆว่าแรงกายอาจหมดได้ แต่แรงใจเราปลูกใหม่ได้เสมอ เพราะการลงมือทำในวันนี้คือเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังของวันพรุ่งนี้ค่ะ มะลิฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้มะลิด้วยนะคะ วันนี้มะลิขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ